สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับกอรมนจังหวัดนครสวรรค์ขอเสนอข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนนี้มีดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยา เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ประธานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม 5 คน และประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาประจำปีการศึกษา 2554 ถึง 2556 รวม 708 คน รองนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคของจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค ในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุม 301 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรับทราบปัญหาการดำเนินงานของจังหวัดดังกล่าว พร้อมทั้งมอบนโยบายการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค ประจำปีงบประมาณ 2558 แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัดพร้อมลงพื้นที่บึงบรเพชรเพื่อดูสภาพพื้นที่จริงตามที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ได้นำเสนอถึงปัญหาของบึงบรเพชรที่เป็นปัญหามาช้านาน กองบัญชาการอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2558 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชยพลทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2558 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของเหล่าอาสารักษาดินแดนเพื่อความสามัคคีในการร่วมมือร่วมใจที่จะช่วยป้องกันภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบถุงยังชีพกับสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดนและมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีกด้วย จังหวัดนครสวรรค์ปล่อยขบวนรณรงค์ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งและรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยประจำปี 2558 เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่บริเวณสนามบินเกษตรนครสวรรค์นายชยพลทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรณรงค์ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งและรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยประจำปี 2558 จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหลายหน่วยงานได้ร่วมกันแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อแสดงพลังความพร้อมของหน่วยงานทั้งในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ ที่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนให้มีน้ำอย่างเพียงพอในการเกษตรการอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมและรณรงค์สร้างกระแสให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดและขอความร่วมมือห้ามเผาหญ้าข้างทางเผาตอซังวัชพืชต่างๆเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยในช่วงฤดูแล้งนี้นอกจากการปล่อยขบวนรณรงค์แล้วยังมีการจัดกิจกรรมแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยแล้งการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอชุมแสงเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชยพลทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนตามโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ณวัดเกยชัยเหนือตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการเข้าถึงของประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในงานบริการแก้ปัญหาความเดือดร้อนและเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่โดยภายในงานมีหน่วยงานต่างๆนำบริการไปให้บริการประชาชนทางด้านอาชีพการสาธารณสุขการจัดหางานการจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าชุมชนโดยมีประชาชนร่วมรับบริการเป็นจำนวนมากนอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบจักรยานให้กับเด็กนักเรียนมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ยากจนและขาดแคลนอีกด้วยจังหวัดนครสวรรค์จัดอบรมผู้เสพยาเสพติดระบบสมัครใจในรูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมศูนย์ขวัญพลังแผ่นดินนครสวรรค์เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชยพลทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการแก้ปัญหาผู้เสพยาเสพติดระบบสมัครใจในรูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมศูนย์ขวัญพลังแผ่นดินนครสวรรค์พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้ารับการฝึกอบรมณกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 มณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัติเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดต้นแบบภายใต้การบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เน้นการดำเนินงานเป็นมาตรฐานเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาในระบบสมัครใจตลอดจนให้ความช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดในเรื่องของการฝึกทักษะอาชีพให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้ไม่หวนกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจาก 15 อำเภอจำนวน 100 ราย เกษตรจังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายประธานศูนย์ข้าวชุมชนระดับจังหวัด
การปรากฏ คุณนุวัฒน์ ที่ปรึกษานุวัฒน์คืออาจารย์อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เด็กดูได้นะฮะ
นายพินิจเทียนทวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายประธานศูนย์ข้าวชุมชน
เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีภาพยนตร์หรือหนังให้ดูอีกสองเรื่องอันนี้จะเอาไว้ตอน อาจจะเป็นตอนเที่ยงนะครับเงินทุนเริ่มแรกจากการสนับสนุนของรัฐบาล
ระดับจังหวัด ประจำปี 2558 ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดขึ้นโดยได้มีการสนับสนุนให้เกิดศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นเพื่อให้ชุมชนสามารถผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดีไว้ใช้เองอย่างเพียงพอและต่อเนื่องในชุมชนรวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาการผลิตข้าวและชาวนาโดยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี
เพียงไม่กี่หมื่นบาท นะในข้อมูลตรงนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีของศูนย์แพร่ได้ นะครับ
2543 จนถึงปัจจุบันนครสวรรค์มีศูนย์ข้าว 239 ศูนย์ มีกิจกรรมการสร้างเครือข่ายศูนย์ข้าวชุมชนเชื่อมโยงกันอย่างมีระบบโดยเฉพาะการประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายประธานศูนย์ข้าวชุมชนระดับจังหวัดเพื่อดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ประกาศผลรางวัลสลากกาชาดการกุศลในงานตรุษจีนปากน้ำโพประจำปี 2558 เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ นายชยพล ทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2558 โดยมีรางวัลประกอบด้วยรางวัลที่ 1 รถยนต์กระบะ 4 ประตู 1 รางวัล รางวัลที่ 2 รถไถนาเดินตาม 3 รางวัล ที่ 3 รถจักรยานยนต์ 10 รางวัล ที่ 4 โทรทัศน์สี LED 10 รางวัล ที่ 5 ไมโครเวฟ 20 รางวัล ที่ 6 ตู้เย็น 4.9 คิว 20 รางวัล และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว พัดลม 100 รางวัล ส่วนผลการออกสลากรางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 994 998 และเลขท้าย 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 002 ผู้ถูกรางวัลจะต้องนำสลากพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชน ไปยื่นขอรับรางวัลได้ที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งสามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลเพิ่มเติมได้ที่เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์และที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดนครสวรรค์กรมน.จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการคนไทยหัวใจเดียวกัน เวทีคิดปฏิรูปประเทศไทย ในพื้นที่ 15 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์เพื่อรับทราบข้อคิดเห็นของประชาชนทุกภาคส่วนในการปฏิรูปประเทศทั้ง 11 ด้าน และเพื่อเป็นการขจัดข้อขัดแย้งและมีความรู้ความเข้าใจสมานฉันท์ของประชาชนในพื้นที่นำเสนอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทราบกรมน.จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินการเจาะบ่อบาดาลช่วยภัยแล้งให้กับประชาชนวัดและโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพันเอกศิริวิทย์นาคทองรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายพลเรือนในพื้นที่ตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่เพื่อช่วยชะลอน้ำจากภูเขาและช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 60 ฝายรวมทั้งเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2558 ท่านจะติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ